นั่นอันนั้นไม่รู้ละ <laughs> ไม่รู้ละ
เรียนท่านคณะผู้บริหาร คณาจารย์ ผู้ปกครอง นักศึกษา และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผม นายพีรวัฒน์ เปานิน ประธานจัดโครงการเฉลิมพระชนม์สมัยพระมิ่งฟ้า แปดสิบ พรรษา เทิดไท้องค์ราชินี ในนามสโมสรนักศึกษา คณะกรรมการนักศึกษาทั้ง แปด คณะ และวิทยาลัยนานาชาติ ขอขอบพระคุณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุชีพงามเจริญ ให้เกียรติขึ้นเปิดกรวยดอกไม้และถวายพานพุ่มเครื่องสักการะ ขอกราบเรียนเชิญครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์สุชีพ งามเจริญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ขนิษฐา จิตรชนกุลค่ะ
เรียนเชิญรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ อาจารย์อรรถวิชช์ กตินการครับ
ขอกราบเรียนเชิญรักษาการหัวหน้ากองการกีฬา อาจารย์ภาสกร เกตชาญวิทย์ค่ะ
และขอกราบเรียนเชิญรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ อาจารย์ขวัญกมล ทิพโลสิงห์ครับ กิจกรรมนักศึกษา นายสมเกียรติ เหลืองแก้วครับ
พระมิ่งเมืองเรืองรัตน์จรัสจ้า พระกรุณาประดุจน้ำชื่นฉ่ำใส พระเกียรติยศมิ่งโมรีศรีหทัย ทัสถิตในหทัยราชพระบาทวงศ์ เก็บดอกไม้ทุกพื้นหล้าสวามิภักดิ์ ร้อยดอกรักอภิวันอันสูงส่ง ประนบน้อมสดุดีศรีดำรง แด่เอกองค์มหาราชินี สิบสอง สิงหาคมอุดมพระฤกษ์ เทพฟ้าเบิกพรหมเพชรพร่าสว่างสี ขอพระองค์ทรงพระเจริญยั่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญยิ่งสดใส พระเกียรติคุณเรืองยศแทบพระบาททุกชาติเอ่ย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร คณาจารย์ ผู้ปกครอง นักศึกษา มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา บุญญาสมสง่าบารมี ขอข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชลี สดุดี มหาราชา ขอเดชะองค์พระ ภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชน ประชาชาติไทย ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ข้าองค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เป็นบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญ
ที่หกนะคะ ผู้แทนคุณแม่และคุณลูกจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คุณแม่วรางรัศมีมหา
สุขและนายอาชิตะหล่อสุขครับ
ผู้แทนคู่ที่แปดนะคะ ผู้แทนคุณแม่และคุณลูกจากคณะวิศวกรรมศาสตร์
แทนไม่สิ้นพระคุณแม่
เชิญเลยค่ะ ของเรานะคะเปรียบเสมือนดั่งพระองค์แรกผู้แสนดีผู้ให้ชีวิต เปรียบเสมือนครูคนแรกที่รักใดจะอยู่ในนิรันดร์เท่ากับความของแม่ของเราอีกแล้วนะคะ กับความรักของคุณแม่ที่มีให้ลูกทุกครั้งทุกวันไม่รู้สึกสุดท้าย พระคุณของแม่ ในวันนี้เรามีคลิปเรื่องสั้นที่จะทำให้ลูกๆทุกคนได้เข้าใจถึงความหมายของคำว่าแม่
กลับมาแล้วเหรอลูก แม่ทำอาหารรอกินกับลูกเอาไว้ กินอะไรสักหน่อยแล้วค่อยไปเข้านอนนะลูก ด้วยความเมาและรำคาญลูกชายจึงปัดอาหารที่แม่บรรจงทำสุดฝีมือเพื่อเขา พร้อมพูดว่า โอ้ยยุ่งไม่เขาเลือกใครใช้รอกินข้าวด้วยตอบกลับไปว่า จริงเหรอ ดีจังเลยลูกงั้นเดี๋ยวแม่จะทำอาหารที่ลูกชอบกินเอาไว้ให้ลูกนะชายหนุ่มไม่ตอบแม่และรีบเดินออกไปนอกบ้านพร้อมคิดในใจว่าโอ้ยผมกำลังรีบๆข้ากินตั้งแต่ตอนไหนว่าเย็นนี้จะมากินข้าวเย็นด้วยกัน ลูกชายตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงรำคาญเดินจากไปให้เร็วกว่าเดิมว่าเออเออเออสัญญาสัญญาขอบคุณมากจ้ะลูกและลูกชายก็เดินหายไป แต่ถึงจะโดนลูกชายตอบกลับด้วยท่าทีรำคาญแม่ก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
ความประทับใจที่มีต่อแม่นะคะ หนูภูมิใจค่ะที่ได้เกิดมาเป็นลูกของคุณแม่ แล้วก็ไม่เคยอายใครที่ได้เกิดมาเป็นลูกของแม่ค่ะ แม่เป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งพี่สาว เป็นได้ทั้งคุณแม่ที่ดีมาตลอด ไม่ว่าจะมีปัญหา อุปสรรคต่างๆ มากมาย แม่ก็จะคอย ให้คำแนะนำที่ดี แล้วก็เป็นกำลังใจให้มาตลอดค่ะ สำหรับความประทับใจที่ ประทับใจมากที่สุด แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ สอน เอ่อให้หนูมีสติ แล้วก็เป็นคติสอนใจมาโดยตลอด ด้วยที่ทางบ้านมีอาชีพค้าขาย แล้วก็เกษตรกรรมนะคะ ก็ ทุกครั้งที่ตอนเด็ก ก็คือแม่ทำอะไรก็จะทำด้วย คือแม่จะสอนตลอดเลยว่าการทำงาน กว่าจะหาเงินมาได้ คือ มาจากไหน แม่เหนื่อยก็เหนื่อยกับแม่ด้วย แต่ก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าการหาเงินน่ะมันลำบากยากเข็ญแค่ไหน คือแม่ต้องตื่นเตรียมของไปขายที่ตลาดตั้งแต่ตีหนึ่งตีสอง บางทีก็ได้มีโอกาส ก็ลุกขึ้นช่วยแม่ ไปตลาดกับแม่ แล้วก็กว่าจะเสร็จก็เกือบเที่ยง แม่เป็นอย่างนี้มาทุกวัน จน ลูกสี่คน คือ ส่งให้เรียนอย่างนี้มาตลอด คือหนูได้หนูไม่ได้ทำทุกวันเหมือนแม่ แต่หนูได้เพียงมีโอกาสแค่ครั้งสองครั้ง แล้วช่วงเย็นๆเวลาว่างแม่ก็มี ไปทำสวนทำไร่ ก็ได้มีโอกาสที่จะ ขุดหลุมพรวนดินปลูกต้นยางพาราอะไรอย่างนี้ จนตั้งแต่เด็กจน มาถึงตอนนี้ ทุกครั้งที่กลับไปก็ยังทำแบบนี้ตลอดค่ะ ได้มีโอกาสไปช่วยแม่ รู้สึกว่า มันเหนื่อยมาก คือหนูแค่มีโอกาสทำแค่ครั้งสองครั้งมันเหนื่อยมากจริงๆ หนูก็เลยคิดว่า แล้วแม่กับพ่อจะเหนื่อยกว่าหนูอีกกี่เท่า กว่าจะส่งเงินกับให้หนูเรียนนะคะ แล้วหนูรู้สึกว่า หนูไม่ หนูยังเรียนไม่จบ หนูไม่สามารถที่จะ ช่วยแม่หาเงินตรงนี้ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่หนู สิ่งสำคัญที่หนูทำได้ตอนนั้น และตอนนี้ก็คือไม่สร้างภาระ ให้แม่ต้องลำบากใจค่ะ โดยการที่เป็นเด็กดี ลูกที่ดีมาตลอด แล้วก็ อยากจะเป็นพี่ที่ดีของน้องๆ อยากจะ ทำทุกๆวัน ทำอะไรก็ได้ที่แม่มีความสุขที่สุด เท่าที่หนูจะทำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่าซาบซึ้งและประทับใจมากนะคะสำหรับตัวแทนคุณลูกที่ได้กล่าวถึงความรักและก็ความประทับใจที่มีต่อคุณแม่ไปแล้ว คราวนี้ก็ต้องขอเรียนเชิญผู้แทนคุณแม่นะคะ ออกมากล่าวความในใจที่เกี่ยวกับความ
สวัสดี นักเรียนทุกท่านนะคะ วันนี้ แม่ พูดไม่ค่อยเก่ง แม่มีความยินดีมากที่ได้เป็นตัวแทนวันนี้ และ แม่ดีใจมากที่ได้เกิดเป็นแม่ของลูก ลูกเป็นเด็กดีมาก ภูมิใจค่ะ ครอบครัว เลี้ยงลูกมา แบบเหมือนพี่เหมือนน้อง เป็นเพื่อนเล่น มีปัญหาอะไร ก็ปรึกษา ลูกมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาพูดคุยได้เหมือนเพื่อน เหมือนพี่ เหมือนแม่ทุกอย่าง ก็ภูมิใจ ตั้งแต่เล็กจนโต ลูกไม่ เคยสร้างปัญหาอะไรให้ เป็นเด็กดีมาตลอด แม่ภูมิใจค่ะ แม่อยากบอกลูกว่า แม่รักลูกมาก และก็ขอให้ลูกเป็นเด็กดีอย่างนี้ตลอดไป และในตัวแทน จาก แม่ แม่ขอให้ลูกๆทุกคนในที่นี้ เป็นเด็กดี และก็ประสบความสำเร็จในชีวิต ทุกอย่าง ที่ได้หวังไว้ และขอให้ลูกๆทุกคนมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ และในลำดับนี้ครับ
น้องๆทุกๆคนก็อย่าลืมกลับไปหาคุณแม่ที่บ้านนะคะ กลับไปบอกรักท่าน เพราะว่าท่านอยู่กับเราอีกไม่ได้อีกนานสักเท่าไหร่ ท่านจะอยู่กับเราได้ตลอดไป วันนี้ก็เป็นเพียงแค่เสี้ยวหนึ่งที่ทำให้เราได้ระลึกถึงคุณแม่หลายคนที่สำคัญจริงๆในที่บ้านของเรานะคะ สามร้อยหกสิบห้าวันทุกวันจะเป็นวันแม่ทั้งสิ้นไม่ใช่เพียงแค่วันใดวันหนึ่งเท่านั้น เหมือนกับความรักของคุณแม่ที่รักลูกรักทุกวันไม่เคยเสื่อมคลายเลยนะคะ
ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์สุชีพงามเจริญครับ ท่านรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา และผู้แทนคุณแม่และคุณลูกทุกคนนะครับ และในลำดับนี้ครับ ต้องขอกราบเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์สุชีพงามเจริญอีกครั้งครับ เพื่อมอบรางวัลให้กับผู้ที่ชนะเลิศการประกวดภาพถ่ายวันแม่ และมอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งและ
และ
ก็สวัสดีท่านผู้บริหาร มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยท่านผู้ปกครองนักศึกษา ที่รักทุกคนนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางสโมสรนักศึกษาที่และทีมงานนะครับที่ได้ช่วยกันจัดงานวันนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นงานที่ดีมาก คิดว่าทุกๆคนเนี่ยก็คงจะมีความซาบซึ้งกันไม่เหมือนกัน พระคุณของคุณแม่นั้นก็มีค่าสูงส่ง
ค่ะน้องๆทุกคนนะคะอย่าลืมทำสากันนะคะเพื่อทำการบันทึกสิงหาคมจะมีการจัดแข่งวิทยาลัยหอการค้าไทย